สวัสดีครับ Sales Development Channel มาพบกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เรามีไอเดียดีๆ และก็ประสบการณ์เพื่อมาพัฒนาทีมงานขายและฝ่ายการตลาดของเรานะครับ วันนี้ผมได้รับคำถามมาจากรุ่นน้องที่เคยทำงานกันว่า เอ๊ะ เจ้านายเนี่ยชอบโบ้ยงานที่ตัวเองได้รับมาให้น้องมาทำอยู่เรื่อยเลย อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับที่มักจะเจอเจอกัน ถามว่าเจ้านายเนี่ยโบยงานของเขาหรือเจ้านายตั้งใจที่จะพัฒนาลูกน้อง ผมจึงได้สอบถามรุ่นน้องนี้ว่าวิธีการที่เจ้านายมอบหมายงานให้เรา เขามีวิธีอย่างไรบ้าง เป็นการสั่งงานดื้อๆแล้วก็โยนกองงานให้ หรือว่า มีการอธิบายสอบถามความสมัครใจของเราในก่อนที่จะมอบหมายงานชิ้นนั้น การเป็นหัวหน้างานที่มีประสิทธิภาพและสามารถพัฒนาศักยภาพลูกน้องได้ดี การมอบหมายงานเป็นอีกเทคนิคหนึ่งในการพัฒนาศักยภาพของลูกน้อง ขณะเดียวกันสามารถทำให้ทีมงานบรรลุวัตถุประสงค์ของการทำงานได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วย วิธีมอบหมายงานหรือการกระจายงานที่ดีนะครับ มีวิธีง่ายๆ รวมถึงเป็นการพัฒนาตัวบุคลากรในทีมเองด้วย ลองเปลี่ยนวิธีการใหม่สิครับ แทนที่จะสั่งการแบบดื้อๆ แล้วก็โยนกองงานให้ เป็นการเรียกเขาเข้ามาพบและก็สอบถามเขา อย่างเช่น พี่ได้รับงานมาชิ้นหนึ่ง เป็นงานที่น่าสนใจมาก แล้วก็เป็นงานที่ท้าทาย พี่เห็นว่าเรามีศักยภาพที่จะสามารถทำงานนี้ได้ ไม่รู้ว่าเราสนใจไหม ซึ่งงานนี้เนี่ยจะต้องติดต่อกับคนค่อนข้างเยอะ แต่จะทำให้เราได้รับเรียนการเรียนรู้อีกหลายๆเรื่องเลย สนใจไหมครับ พร้อมๆกับการอธิบายกระบวนการการทำงานคร่าวๆ ข้อดีข้อเสียของการทำงานในชิ้นนี้ให้น้องเขาได้รับรู้ รวมถึงเมื่อเขาตอบรับที่จะทำงานชิ้นนี้แล้ว เราจะต้องเคารพในความคิดเห็นเป็นผู้รับฟังที่ดีในการออกความคิดเห็นของน้องซึ่งเป็นเจ้าของโปรเจกต์งาน ขณะเดียวกันใช้เวลานี้ในการโค้ชน้อง ไม่ใช่เป็นการสั่งนะครับ เป็นการโค้ช อาทิเช่น ถามคำถามเพื่อให้เกิดประเด็นในการคิด เอ๊ะ ถ้าสมมุติเกิดกรณีอย่างนี้อย่างนี้ขึ้นเนี่ย เรามีแผนยังไงบ้างหรอ พี่อยากฟังไอเดียเราจัง ความรู้สึกของคนที่ได้รับงานที่ได้รับมอบหมายที่ท้าทาย จะมีความรู้สึกภาคภูมิใจ และมีความกระตือรือร้น อยากที่จะทำงานชิ้นนี้ให้สำเร็จ รวมถึงเขาสามารถที่จะพัฒนาตนเองได้ วิธีการนี้เหมาะสำหรับโครงการที่มีระยะเวลาในระดับหนึ่ง เช่น หนึ่ง เดือน สอง เดือน เพื่อให้มีกระบวนการและมีระยะเวลาเพียงพอในการพัฒนาศักยภาพของผู้ที่ได้รับมอบหมาย ขณะเดียวกัน หัวหน้างานก็สามารถปิดงานให้สำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายที่วางไว้ รวมถึงหัวหน้างานจะได้ลูกน้องคนใหม่ที่มีศักยภาพที่สูงขึ้น เห็นไหมครับ การมอบหมายงานเป็นวิธีง่ายๆที่จะพัฒนาศักยภาพทีมงานเราให้แข็งแกร่งมากขึ้น หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน Sales Development Channel มาพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ